สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ200 บาทนะคะ ปิดคู่นะคะขอที่350 บาทนะคะ วันนี้ ราคากรอบสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ พี่ๆลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่1กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ น้องเริ่มที่หลวงปู่ทิมนะคะ เป็น หลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อผิวทองแดงนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ เหรียญนี้นะคะจะเป็นเหรียญทรงห้าเหลี่ยมนะคะ เป็นรายการที่2นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการที่3นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันนะคะ วันนี้มีพระสมเด็จเนื้อผิวสวยๆแปลกๆมาหลายองค์หลายรายการเลยนะคะ รายการที่3นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ รายการที่4นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองนะคะ เป็นเหรียญเงินก้นถุงนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่6นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ปี2525นะคะ ด้านหลังเขียนว่ารศ200นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ รายการที่7นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้ด้านหลังนะคะเนื้อผิวจะขรุขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่8นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่9นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่10นะคะเป็นพระนอนนะคะด้านหลังนะคะจะมีเป็นปั๊มตาแบบนี้เลยนะคะ ดูเนื้อผิวนะคะเก่าๆสวยๆมีคราบกรุแบบนี้ด้วยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ รายการที่11นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะวัดบ้านไร่ด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะรุ่นพิเศษปีพ.ศ. 2517นะคะที่ระลึกสร้างกุฏิวัดสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ รายการที่12นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะเหรียญนี้รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะคะปี2507นะคะ เป็นรายการที่12นะคะ รายการที่13นะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะปี55นะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้รายการที่13นะคะ รายการที่14นะคะเป็นพระ25ศตวรรษนะคะนี่ด้านหลังนะคะตัวยันอักขระคมชัดแบบนี้เลยนะคะน้องส่องให้ดูด้านหน้านะคะจมูกโด่งๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่14นะคะพระ25ศตวรรษนะคะ รายการที่15นะคะเป็นพระ2องค์แบบนี้นะคะรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะด้านหลังนะคะจะเป็นเหมือนเดี๋ยวดูก่อนนะเหมือนผ้าจีวรก็เหมือนนะคะแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นรอยตะแกรงแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่16นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะเป็นเนื้อผิวสวยๆนะคะหน้าคมชัดแบบนี้เลยนะคะเลี่ยมกันน้ำนะคะ รายการที่17นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเหรียญนี้ปีพ.ศ. 12นะคะที่ระลึกฉลองพระประธานวัดแจงนอกนะคะในเมืองนครราชสีมานะคะ มีหน้าแบบหน้าหนุ่มเลยนะคะพี่องค์นี้เป็นรายการที่17นะคะ รายการที่18นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะด้านหลังนะคะเป็นรูปไก่นะคะรวยพญาไก่แบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่19นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะศรีอยุธยาปีพ.ศ. 2531นะคะเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเศรษฐีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่19นะคะนี่หน้าตาคมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงปู่ดู่นะคะวัดสแกองค์นี้เป็นรายการที่19นะคะ รายการที่20นะคะเป็นพระพุทโธน้อยนะคะแม่ชีบุญเรือนนะคะ นี่ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆนะคะด้านหลังองค์นี้นะคะก็จะมีตัวยันอักขระนะคะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่20นะคะ รายการที่21นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะปี2466นะคะ นี่ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่21นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะปี 2518 นะคะ อายุครบ 89 ปีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นหลวงพ่อจงนะคะ หลวงพ่อคงนะคะ หลวงพ่อคง วัดวังสัมภรสนะคะ รุ่น5เสือนะคะ ปีพ.ศ. 2521 นะคะ องค์นี้หลวงพ่อคงวัดวังสัมภรสนะคะ เป็นรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญเป็นทรง เขาเรียกว่าทรงตาลปัตรนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ปีพ.ศ. 2516 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ แต่ถ้าพี่ๆปิดคู่นะคะ น้องขอราคาพิเศษเลยนะคะ ที่ 350 บาทนะคะ คู่ละ 350 บาทนะคะ 3 คู่ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญชนะมารนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ อุดมโชค อุดมทรัพย์ อุดมลาภ วัดบ้านไร่นะคะ เป็นเหรียญลงยานะคะ 3 สีลายธงชาตินะคะ น่าจะเรียกลายธงชาตินะ ปีพ.ศ. 37 นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญขันน้ำมนต์หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะคะ เหรียญรุ่นสร้างบารมีปีพ.ศ. 2519 นะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระร่วงนะคะ พระร่วง2องค์นะคะ เป็นพระร่วงลางปืนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ นี่แต่มี 2 องค์แบบนี้เลยนะคะ ยืนคู่กันนะคะ เนื้อผิวนี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระสมเด็จจิรดานะคะ นี่นั่งอยู่แบบเป็นเขาเรียกว่าไงนะ ด้านหลังมีรอยปิดทองนะคะ เนื้อผิวออกสีเขียวๆนะคะ นี่เป็นเขียวมรกตสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ พระ 25 ศตวรรษนะคะ องค์นี้โรงยาสีแดงนะคะ โรงยาจีวร โรงยาสีเหลืองนะคะ ที่นี่องค์พระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ องค์นี้ รายการที่ 31 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ วัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเขียนว่าใต้ร่มเย็นเสา5ปี 2526 นะคะ เป็นพระอาจารย์ทิมด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รุ่นพิเศษโรงยานะคะ โรงยาแดงขอบขาวปีพศ17 นะคะ ด้านหลังนะคะจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นพระสมเด็จหน้าอกนะคะ จะเป็นร่องแบบนี้เลยนะคะ เป็นสมเด็จ 6 ชั้นนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมหน้าตาเนื้อผิวใกล้ๆกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญโชคดีนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เป็นเหรียญโชคดีปีพศ 2532 นะคะ องค์นี้รายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวด้านหลังเขียนว่า 100 ล้านแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระรอดนะคะ นี่องค์นี้นะคะ พิมพ์สวยชัดแบบนี้เลยนะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆนะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ องค์นี้ทรงห้าเหลี่ยมด้านหลังมีรอยปั๊มนะคะ นี่น้องส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆนะคะ เนื้อผิวสวยๆนะคะ หน้าตายังคมชัดแบบนี้เลยนะคะ เป็นสมเด็จกุบางขุนพรหมนะคะ องค์นี้รายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นพระสมเด็จนางพญานะคะ ด้านหลังองค์นี้จะเป็นเหมือนรอยยันหรือว่ารอยทำมาจากวงกลมแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 38 นะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญทรงข้าวหลามตัดนะคะ หน้าคมชัดนะคะ จมูกอาจจะมีรอยแบบนี้นะคะ นี่เป็นเนื้อผิวรมดำนะคะ องค์นี้รายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ อันนี้ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้รายการที่ 40 นะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องส่องให้ดูคราบรักคราบพระนะคะ เป็นรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดด้านหลังเลข 05 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดหล่อนะคะ นี่หน้าตาคมชัดจมูกโด่งนะคะ มีคราบเขียวแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ นี่เป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ องค์นี้นะคะ นี่น้องส่องให้ดูคราบกุเก่าแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 42 นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ รายการที่ 43 นะคะ อันนี้แบบว่าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อผิวไทเทแบบว่าไร่สีนะคะ เหมือนแบบผิวรุ้งไทเทไร่สีนะคะ น่าจะเรียกประมาณนั้นนะคะ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนะคะ เลี่ยมกรอบลายไทยสีดำนะคะ องค์นี้รายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระเหมือนทรงพระสมเด็จนะคะ อันนี้หนูก็จำชื่อพระไม่ได้นะคะ ใกล้เคียงหลวงปู่เผือกเหมือนกันนะพี่ รูปทรงประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นตัวยันอักขระด้านหน้าจะมีแปะเป็นหน้ากากนะคะ หลวงปู่ทิมแบบนี้เลยนะคะ นี่เนื้อผิวสวยๆคมชัดนะคะ เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 เป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะ เป็นรายการที่ 46 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆนะคะ อันนี้เป็นเกศชโยพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อยู่แบบว่าเป็นหล่อหลวงปู่ทวดรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์เล็กนะคะ เป็นองค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 47 นะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดด้านหลังนะคะ เป็นไอ้ไข่นะคะ เขียนว่าฤทธิ์ไอ้ไข่รุ่นแรกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมนะคะ เนื้อผิวนี่เป็นผิวรุ้งสวยเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ขอบแบบว่านี่เป็นขอบพญานาคแบบนี้ด้วยนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 48 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ทรงเตารีดนะคะ องค์นี้ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆนะคะ เป็นรายการที่ 49 นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ เป็นรายการที่ 50 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ นี่หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ ก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ